สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตครับได้มีการลงพื้นที่ในการเยี่ยมบ้านของผู้ที่เข้ารับการพิจารณาในการคัดเลือกครอบครัวร่มเย็นประจำปี 2568 ครับ ขอไปครับนางสมพิษศรีคำแหงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวจังหวัดภูเก็ตได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านและก็ตรวจประเมินครอบครัวที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการพิจารณาในการคัดเลือกรางวัลครัวร่มเย็นประจำปี 2568 ครับโดยในปีนี้ครับมีจำนวน 4 ครอบครัวด้วยกันนะครับที่ได้มีการส่งรายชื่อเข้ารับการพิจารณานะครับประกอบไปด้วยครอบครัวชินการซึ่งเป็นครอบครัวแบบอย่างของครอบครัวที่ยึดหลักพรหมวิหาร4โดยมีการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และก็ไม่ซ้ำเติมผู้อื่นครับ ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับเป็นครอบครัว กุลวีระอารีครับครอบครัวกุลวีระอารีนะครับก็เป็นครอบครัวที่มีความศรัทธาและก็อุทิศตนเพื่อศาสนาอย่างเข้มแข็งได้เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพพระบรมศพรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับแล้วก็ในการทอดกฐินหลายวัดของจังหวัดภูเก็ตครับรวมไปถึงการสนับสนุนนะครับในกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งครอบครัวของฝ้ายเพชรค่ะก็มีการยึดหลักความซื่อสัตย์และก็จริงใจ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ พร้อมทั้งมีการแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือชุมชน โดยส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวค่ะทำความดีมีจิตอาสา และครอบครัวแซ่อิ๋วก็จะมีบทบาทสำคัญในงานอาสาสมัคร แล้วก็พัฒนาชุมชน เป็นประธานคณะกรรมการชุมชน อิรวดี อาสาสมัครสาธารณสุข แล้วก็เครือข่ายศาลยุติธรรมทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ส่งเสริมสังคมที่เป็นธรรมด้วย จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการคัดเลือกครอบครัวร่มเย็น ซึ่งก็เป็นรางวัลเชิดชูเกียรติครอบครัวที่เป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม คณะกรรมการก็จะมีการดำเนินการ